สวัสดีค่ะเคยมีความรู้สึกเหมือนชีวิตมันวนๆอยู่กับที่ไหมคะ
ครับ
เหมือนแบบพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเป้าหมายสักที เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นคอยกั้นเอาไว้นะคะ
อืม ใช่ครับ น่าจะเคยรู้สึกกันหลายคนนะครับ จากข้อมูลเกี่ยวกับแนวคิดของดรโจเซฟ เมอร์ฟีที่เราดูกันมาเนี่ย ท่านชี้ว่ามันอาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ข้างในตัวเราเองนะครับ คือพลังของจิตใต้สำนึกนี่แหละครับ
พลังจิตใต้สำนึกเหรอคะ น่าสนใจค่ะ ดรเมอร์ฟี่อธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะครับ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเหมือนกับสวนมหัศจรรย์นะครับ เป็นสวนที่ดินดีมากๆ อุดมสมบูรณ์ พร้อมรับทุกอย่างที่เราใส่ลงไปเลย โดยที่ไม่ตัดสินด้วยว่าเมล็ดพันธุ์นั้นดีหรือไม่ดี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วความคิดความรู้สึกในแต่ละวันของเราหรือที่เรียกว่าจิตสำนึกเนี่ย ก็คือคนสวนใช่ไหมคะ ที่เป็นคนคอยเลือกว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์แบบไหนไปปลูกในสวนนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และจุดที่แบบว่าน่าทึ่งมากๆก็คือ ส่วนนี้หรือจิตใต้สำนึกเนี่ยมันทำงานตลอดเวลาเลยครับ 24 ชั่วโมง ไม่มีหยุดพักเลยแม้แต่ตอนที่เราหลับอยู่
ทำงานตลอดเวลาเหรอคะ
ใช่ครับ มันจะค่อยๆบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ที่เราใส่ลงไปซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ หรืออารมณ์ความรู้สึก จนมันงอกเงยเติบโตกลายเป็นความจริง เป็นสถานการณ์จริง ๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับ
โห ฟังดูแล้วนี่คงเป็นคำอธิบายว่าทำไมบางทีเราถึงรู้สึกเหมือนดึงดูดแต่เรื่องเดิมๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าเรื่องดีหรือร้าย เพราะเราอาจจะกำลังปลูกความคิดหรือความเชื่อแบบเดิมๆลงไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ มันซื่อสัตย์กับโปรแกรมหรือเมล็ดพันธุ์ที่เราป้อนให้มันมาก ๆ ครับ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วิธีทำงานกับจิตใต้สำนึกเนี่ย ก็เลยเหมือนเป็นกุญแจสำคัญเลยตามที่ดรเมอร์ฟี่เน้นย้ำไว้ในงานเขียนของท่าน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ดรเมอร์ฟี่เสนอเทคนิคหรือว่าวิธีการปลูกสิ่งดีๆ ที่เราต้องการลงในสวนจิตใต้สำนึกนี้ยังไงบ้างคะ เริ่มจากอะไรดีคะ
ครับผม อย่างแรกเลยที่สำคัญมาก ๆ คือ ความชัดเจนของเป้าหมายครับผม จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาชอบความชัดเจน เหมือนเราดูภาพระดับ HD นะครับ ไม่ใช่ภาพเบลอ
ชัดเจนแบบ HD เลย
ๆ ใช่ครับ ลองจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการให้ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่แค่ตัวสิ่งของหรือสถานการณ์นะครับ แต่ให้รวมถึงความรู้สึกด้วย ความรู้สึกเมื่อเราสำเร็จแล้ว ได้รับสิ่งนั้นแล้ว ความสุข ความภูมิใจตรงนั้นสำคัญมากครับ
เหมือนเราต้องสร้างพิมพ์เขียวที่ละเอียดมากๆให้จิตใต้สำนึกเลยนะคะ แล้วพอมีเป้าหมายชัดแล้ว ขั้นต่อไปล่ะคะทำยังไงต่อ
ขั้นตอนต่อมาก็คือการตอกย้ำด้วยคำสั่งเชิงบวกครับ หรือที่เรียกว่า affirmations ข้อมูลหลายแหล่งเลย ชี้ว่าดรเมอร์ฟี่ให้ความสำคัญกับการเลือกใช้คำพูดที่เราสื่อสารกับตัวเองมาก
การเลือกใช้คำพูด
ๆ ครับ ต้องเปลี่ยนจากการพูดถึงข้อจำกัด ความกลัว หรือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เช่นแบบฉันทำไม่ได้หรอก มันยากไป อะไรแบบเนี้ยให้เปลี่ยนมาเป็นประโยคที่ยืนยันสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ เช่น ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ หรือฉันดึงดูดโอกาสดีๆ และความสำเร็จเข้ามาเสมอ แบบนี้นะครับ
อ๋อ การพูดกับตัวเองซ้ำๆ โดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนนอนกับตอนตื่นนอนใหม่ๆ ใช่ไหมคะ ที่เหมือนจิตใต้สำนึกจะเปิดรับได้ง่ายที่สุด
ถูกต้องครับ ช่วงเวลานั้นสำคัญมากจริง ๆ แล้วก็ต้องทำควบคู่ไปกับการใช้พลังของการจินตนาการ หรือ visualization ด้วยครับ
จินตนาการ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว แต่ต้องเห็นภาพ ความสำเร็จนั้นในใจด้วย รู้สึกถึงมันจริง ๆ สัมผัสความสุข ความตื่นเต้น ความสมหวัง เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ยิ่งภาพชัดเจน แล้วก็รู้สึกอินมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลต่อจิตใต้สำนึกได้เร็วขึ้นเท่านั้นครับ
สร้างภาพ สร้างความรู้สึก เหมือนจำลองความสำเร็จให้จิตใต้สำนึกรับรู้ไปเลยนะคะ แล้วเรื่องของความเชื่อล่ะคะสำคัญแค่ไหน
โอ้สำคัญมากครับ อันนี้คือหลักการข้อถัดมาเลย คือศรัทธาแล้วก็การปล่อยวางครับ คือเมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วใช้ affirmations ใช้ visualizations แล้วเนี่ย ก็ต้องมีความเชื่อมั่นจริง ๆ เชื่อมั่นอย่างแท้จริงเลยว่า จิตใต้สำนึกกำลังทำงานเพื่อเราอยู่
ต้องเชื่อมั่น
ครับ ดรเมอร์ฟี่ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์ลงดินไปแล้ว เราก็ไม่ต้องไปขุดดูทุกวันหรอกครับ ว่ามันงอกหรือยัง แค่เชื่อมั่นในกระบวนการ แล้วก็ปล่อยวางความกังวล ความสงสัยต่างๆ ไป
อ๋อ เหมือนเราสั่งอาหารแล้วก็รอ ไม่ต้องไปยืนเฝ้าหน้าครัว อันนี้เห็นภาพเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่เราต้องระวังเป็นพิเศษ
มีครับ ข้อสุดท้ายเลยก็คือ การรู้เท่าทันความคิดลบครับผม ในแต่ละวันเนี่ยความคิดลบหรือข้อมูลลบๆ มันอาจจะเล็ดลอดเข้ามาได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ มีเข้ามาตลอด
สิ่งสำคัญคือเราต้องมีสติรู้ทัน แล้วก็รีบแทนที่ด้วยความคิดเชิงบวกทันที เหมือนเราเป็นคนสวนนั่นแหละครับ ที่ต้องคอยถอนวัชพืชออกไป แล้วก็เลือกใส่แต่ปุ๋ยดีๆ ลงไปในสวนของเรา
สึกจริง ๆ แล้วก็ต้องเชื่อมั่น ปล่อยวาง พร้อมกับคอยดูแลส่วนความคิดของเรา ไม่ให้มีวัชพืชความคิดลบเข้ามาทำลายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แก่นสำคัญที่ดรเมอร์ฟี่พยายามสื่อสารผ่านงานต่างๆ ของท่าน ก็คือพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตเนี่ย มันอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว ผ่านการควบคุมความคิด ความเชื่อ และก็ความรู้สึกที่เราป้อนให้กับจิตใต้สำนึกของเราเอง
อืม
มันไม่ใช่เรื่องงมงาย หรือเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ แต่มันคือการทำงานตามกลไกตามกฎเกณฑ์ของจิตใจเราเองนี่แหละครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เราอาจจะเคยรู้สึกเป็นแค่ผู้โดยสารที่ปล่อยให้ชีวิตพาไปเรื่อยๆ ให้กลายมาเป็นผู้ขับเคลื่อนที่กำหนดทิศทางชีวิตตัวเองได้จริง ๆ ผ่านการทำความเข้าใจ แล้วก็ใช้พลังภายในที่เรามีอยู่แล้วนี่เอง
ถูกต้องเลยครับ มันคือการกลับมาเชื่อมต่อกับพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ ที่อยู่ภายในตัวเราทุกคนนั่นเองครับผม
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เป็นการเจาะลึกแนวคิดที่ทรงพลังจริง ๆ นะคะ คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับใครก็ตามที่ฟังอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นถ้าพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามันอยู่ที่การเลือกเม็ดพันธุ์ที่เราจะปลูกลงในจิตใต้สำนึก แล้วตอนนี้ล่ะคะ เรากำลังเลือกปลูกอะไรลงไปในสวนภายในใจของเรากันอยู่
อืม นั่นสิครับ
ลองเลือกสักเรื่องหนึ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงดูนะคะ แล้วนำหลักการง่ายๆ เหล่านี้จากดรเมอร์ฟี่ไปลองปรับใช้ดู ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ประหลาดใจก็ได้นะคะ